จะมาลองกินตะไคร้สดๆ กับปลาร้าสับ ปกติเราจะกินเป็นแบบใส่แกงใส่อะไรแม่นบ่พี่น้อง หรือตำเมี่ยงเนาะค่ะเนาะ นี่จะกินกับปลาแดกบอง ได้อยู่นะ ใช้ได้ ใช้ได้ ผักที่เห็นในจานนี่ ยกเว้นหอม เป็นของในสวนทั้งหมดนะคะ นี่ใบบักกูด ใบบักกูดก็ของในสวน ใบบักกูดมันก็จะมีกลิ่น มีขมติดลิ้นหน่อยๆ เนาะ หอม รสเย็นๆ รสเย็น อันนี้เป็น <coughs> ตำลึง หน้าฝนละแพร่ครับ กระชาย กระชายนี่ก็เอาซื้อมากินแล้วก็หัวอันนี้มันก็เอาไปฝังไว้ก็ได้งาม หัวงามปานนี้พี่น้อง แซ่บนะ ได้ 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 นี่ก็แซ่บนะ อาจจะแบบเคี้ยวยากหน่อย เพราะว่า รสชาติใกล้เคียงกับเฮากินเมี่ยง แซ่บ ผักระบายดี ผักตำลึง ต้องเบิ่งดีๆ ถืกตัวแม่ก็พอประมาณ ถืกตัวผู้นี่ถ่ายเลย ไวมาก แต่เพราะความแซ่บ อดไม่ได้ อันนี้ไปเก็บหน้าบ้าน คนอีสานเพิ่นกินเหีย คนบ้านนอก คนเก่าแก่ แซ่บ แซ่บตัวละ แซ่บเนาะ แถวบ้านเฮาเพิ่นว่าผักเกษตรใหญ่เนาะ ผักกระถินยักษ์เพิ่นบ่กิน ย้านผิดกระบูน ผู้ลางคนเพิ่นว่า ของแซ่บกินยาก